สิ่งที่เรามองไปข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นปีนี้ปีหน้าโอ้ uncertainty มันเยอะจังเลยเนี่ยนะครับก็อาจจะบอกได้ว่าราคาทองคำยังพอมี upside นะฮะ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาด risk off รุนแรงโอ้โหไปแน่นอนราคาทองคำว่าเราต้องไปรอลุ้นแล้วว่าจากนี้ไปเนี่ยมันจะมีภาวะ risk off ที่หนักๆเกิดขึ้นไหม
เคลื่อนไหวในลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้แหละมันจะอึดอัดนิดนึงนะครับแล้วทีเนี้ยรอแค่ประเด็นอะไรสักอย่างที่ทำให้ตลาดหุ้นเขากลัวเงินมันจะไหลมาที่ทองแล้วพอขึ้นไปแล้วเนี่ยผมว่ามันจะเนี่ยไปทำสามเหลี่ยมอีกทีข้างบน
จุดที่เรามองว่าจะเห็นราคาทองคำอาจจะ break ทำ new high ไปได้เนี่ย อาจจะเกิดขึ้นในช่วง ต้นแรกครึ่งแรกของปีหน้าอะไรเงี้ยครับที่เราจะเห็นราคาทองแบบวุบขึ้นไปแบบอาจจะเป็นช่วงทำ new high อะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่เกิดขึ้นได้ช่วงที่เฟด ดำเนินการลดดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องนะครับ
วิเคราะห์เจาะลึก 3 สินทรัพย์เดือด ทอง หุ้น ค่าเงิน จะพุ่งหรือจะพัง ในวันอาทิตย์ที่ 7 กันยายน 2568 กับงานสัมมนาสุดพิเศษ TFEX Station on Ground 2025 ที่จะรวมตัวนักลงทุน นักวิเคราะห์ และผู้เชี่ยวชาญ ตัวจริงเสียงจริง ที่หอประชุมสังเวียนอินทรวิชัย ชั้น 7 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย พิเศษงานนี้เข้าฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ที่นั่งมีจำนวนจำกัด ลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อสำรองที่นั่งได้แล้ววันนี้ค่ะ
Follow the money.
ทีนี้ขออนุญาตกลับมาถามคุณพูนถึง outlook ที่เป็นข้อมูลซึ่งอาจจะกระทบกับตลาดทองคำในช่วงหลังจากนี้นะคะ เรื่องของสงครามการค้าก็ดูผ่านไปแล้วนะคะสำหรับสมรภูมิใหญ่ๆ เรื่องของสัญญาณดอกเบี้ยของเฟดก็ผ่านไปแล้วนะคะ มีอะไรอีกที่เราจะต้องจับตาดูสำหรับทิศทางทองคำในช่วงที่เหลือของปีนี้บ้างคะคุณพูน
ครับก็ในมุมของผมเนี่ยเวลาที่เราประเมินเรื่องของตัวราคาทองคำนะ ผมก็จะดูจากปัจจัย2ปัจจัยหลักๆก่อนเลยเรื่องของภาพ uncertainty ถ้าดูจากกราฟเนี่ยสิ่งเราให้น้ำหนักก็คือ uncertainty ในโลกใบนี้มันยังมีเยอะอยู่หรือเปล่าถ้าสมมุติเรามองว่าโอเค สิ่งที่เรามองไปข้างหน้าไม่ว่าจะเป็นปีนี้ปีหน้าโอ้ uncertainty มันเยอะจังเลยเนี่ยนะครับก็อาจจะบอกได้ว่าราคาทองคำยังพอมี upside นะฮะอีกส่วนหนึ่งก็อย่างที่พี่แชมป์บอกอย่างเงี้ยคือเวลามันลงมาปุ๊บเนี่ยมันจะพอรอมีคนรอซื้ออยู่เสมอนะครับก็คือพวกบรรดาธนาคารกลางต่างๆแต่อย่างที่พี่แชมป์บอกเลยพวกนี้เขาจะรอซื้อจังหวะที่มันย่อตัวนะครับเขาก็จะไม่ไล่ราคาซื้อเพราะฉะนั้นพวกนี้ก็จะเป็นแบบ smart investor นิดนึงที่ว่ารอคอยไล่ซื้อตอนที่ราคาทองมันปรับตัวลงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องบอกว่าอ่ะโอเคมีคนรอซื้อ buy on dip ให้แล้วแล้วจะมีใครมาไล่ราคาให้บ้างนะครับเราก็เลยจะไปดูอีกปัจจัยหนึ่งที่อาจจะพอทำให้คนไล่ราคาซื้อได้ก็คือเรื่องของตัว real yield วันนี้สิ่งเราคุยกันเมื่อสักครู่ก็คือตัวแนวโน้มเงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะสูงขึ้นไปอีกได้บ้างeventually ต่อให้มันค่อยๆปรับตัวลงมาแต่มันก็ถือว่าสูงขึ้นจากอดีตที่ผ่านมาขณะเดียวกันเฟดอาจจะเริ่มมีการทยอยลดดอกเบี้ยมากขึ้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย real yield เองก็มีแนวโน้มที่จะปรับตัวลดลงมากขึ้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ ราคาทองคำเนี่ยยังมีโอกาสที่จะปรับตัวสูงขึ้นต่อได้อย่างเช่นในมุมมองของผมเนี่ยผมอาจจะมองว่า ไฮเดิมของปีนี้นะครับช่วงสิ้นปีหรือต้นปีหน้าอาจจะพอได้เห็นนะครับแต่ว่าหลังจากนั้นปุ๊บ ต้องมารอลุ้นกันแล้วว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยมันยังมีปัจจัยอะไรเพิ่มเติมบ้างเพราะว่าสมมุติถ้าเรามองว่าเฟดเนี่ยอาจจะจบรอบการลดดอกเบี้ยภายในครึ่งแรกของปีหน้านั่นแปลว่าในเรื่องของพวก
ค่ะ
real yield ต่างๆเอ๊ะมันอาจจะจบแล้วหรือเปล่าจากที่มันค่อยๆลงมาอาจจะค่อยๆปรับตัวสูงขึ้นไหมถ้าสมมุติเฟดเริ่มบอกว่ามองไปข้างหน้าเนี่ยนะครับเศรษฐกิจโอเคขึ้น แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องลดดอกเบี้ยเพิ่มเติมอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงกับตัวราคาทองคำในช่วงเลเซว่าครึ่งหลังของปีหน้าละกันอันนี้เราพยายามมองข้ามช็อตไปถึงปีหน้าเลยนะอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของภาวะของตลาดการเงินว่าอยู่ในช่วงของ
ค่ะ
risk on risk off ไหมนะครับผมว่าวันนี้จุดหนึ่งที่หลายคนเริ่มมีความกังวลแล้วเราเห็นในช่วงที่ผ่านมาคือpositioning ของคนในตลาดวันนี้ค่อนข้างจะเป็นฝั่งที่ long risky asset อย่างเช่นหุ้นอเมริกาเนี่ยสูงมากนะครับแล้วก็จะมีในมุมของ มุมมองของ hedge fund ช่วงหลังๆเนี่ยมีการ short พวก volatility หรือ VIX index ของสหรัฐเนี่ย short ในระดับที่เป็นสูงเป็นประวัติการระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นจุดที่ทุกคนต่างมั่นใจว่าเฮ้ยยังไงภาพทุกอย่างมันต้องสวยหรูดูดีความผันผวนมันไม่น่าจะรุนแรงมากคนเลยกล้า short vol เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันมีปัจจัยหลายอย่างที่เป็นความเสี่ยงโหตรงนี้ระเบิดเลยนะครับเรียกได้ว่ามันจะเป็นแบบ ทั้งในมุมที่คนเนี่ย long หุ้นเยอะเกินไปก็ต้องมีการ sell off volatility พุ่งสูงขึ้นมันก็ต้องมีคนที่ short vol และโดนระเบิดเข้าไปอะไรอย่างนี้ก็จะทำให้ความผันผวนในตลาดการเงินมันอาจจะสูงขึ้นแล้วปกติเนี่ยต้องบอกว่าในช่วงระยะหลังนะครับ จากงานวิจัยนะ ราคาทองคำเองเนี่ยจะค่อนข้าง sensitive กับจังหวะที่ตลาดมันมีความผันผวนสูงขึ้นนะครับโดยเฉพาะในช่วงที่ตลาดมัน risk off หนักๆไม่ใช่แบบว่าตลาดหุ้นลงแบบ 1% 2% อย่างเงี้ยมันอาจจะไม่แบบเห็นภาพมากแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตลาด risk off รุนแรงโอ้โหไปแน่นอนราคาทองคำมันอันนี้คือเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ถ้าถามว่าจะมีอะไรช่วยราคาทองคำได้ผมว่าเราต้องไปรอลุ้นแล้วว่าจากนี้ไปเนี่ยมันจะมีภาวะ risk off ที่หนักๆเกิดขึ้นไหมเช่นตลาดปรับฐานสักรอบนึงอ่ะเพราะตอนนี้คนมัน risk on กันเต็มที่เหลือเกินก็ถ้าอย่างเงี้ยก็พอช่วยราคาทองคำได้แต่ในทางกลับกันนะครับคุณกีตาร์ผมมองว่าเราก็ต้องระวังแล้วถ้าเกิดเป็นจุดที่ทุกคนเนี่ยยัง risk on กันต่อได้เช่น Nvidia งบดีเลยมาคนก็ยังไปต่อกับทีม AI Semiconductor ตอนนี้ก็จะเป็นจุดที่ทำให้ ราคาทองคำเนี่ยมันก็อาจจะพอ sideway up อย่างที่พี่แชมป์บอกได้แต่ว่า เขาก็จะปรับตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปมันก็จะแบบ อึดอัดนิดนึงในมุมของราคาทองเพราะว่าจะขึ้นไปเลยมันก็โอ้โหตลาดมันก็ risk on มันก็อาจจะทำให้บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยทยอย take profit ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าคงต้องรอดูพวกrisk sentiment หรือบรรยากาศในตลาดการเงินประกอบไปด้วยละกันนะครับ
ค่ะ target ที่คุณพูนมองไว้สำหรับทองคำในปีนี้คือเท่าไหร่คะ
ก็จริงๆอาจจะมอง range ประมาณสัก 3,450 3,500 ก็คือ high เดิมแหละ high เดิมที่เขาทำไปในช่วงของปีนี้อย่างที่พี่แชมป์บอกนะครับส่วนตัวเนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้มองตัว
ค่ะ
upside ของราคาทองเยอะเยอะไปมากนะเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราอาจจะมองว่าเรื่องของตัวแนวโน้มดอกเบี้ยเฟดเนี่ยอาจจะมีความลังเลใจอยู่นิดนึงนะอาจจะยังไม่รีบลดดอกเบี้ยปีนี้แต่ จะลดได้เยอะขึ้นในช่วงของปีหน้าเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย จุดที่เรามองว่าจะเห็นราคาทองคำอาจจะเบรกทำ new high ไปได้เนี่ย อาจจะเกิดขึ้นในช่วง ต้นแรกครึ่งแรกของปีหน้าอะไรเงี้ยครับที่เราจะเห็นราคาทองแบบวุบขึ้นไปแบบอาจจะเป็นช่วงทำ new high อะไรเงี้ยก็มีโอกาสที่เกิดขึ้นได้ช่วงที่เฟด ดำเนินการลดดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะส่วนมุมของคุณแชมป์บ้างนะคะคุณแชมป์เนี่ย intro มาตั้งแต่ต้นแล้วนะคะว่าคือคาดว่าจะได้เห็น new high นะคะคาดว่า 3,500 จะไม่ยากในการที่จะได้เห็นอีกครั้งในปีนี้นะคะคุณแชมป์มองว่าคืออะไรที่จะเป็นตัว จุดพลุหรือว่าผลักดันให้ทองคำในช่วงที่เหลือของปีนี้นะคะอีกประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยขึ้นไปได้ต่อถึงขั้น new high จากปัจจุบันที่เราขึ้นมาแล้วนะคะประมาณ 28% ช่วงพีคๆแล้วก็ขึ้นมากกว่า 30% แล้วค่ะ
ครับผมก็จากที่คุณพูนพูดไปเมื่อกี้นะครับว่าตลาดอย่างอื่นนะครับมันยังเข้าได้หรือเปล่าซึ่งเหมือนที่คุณพูนพูดไปเมื่อกี้ว่าหลายๆอย่างโดยเฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยขึ้นมาทำจุดพีคสูงสุดในรอบแบบ เกือบจะในประวัติศาสตร์เลยนะครับเหมือนผมจำคิดเร็วๆเมื่อเช้าเหมือนจะเห็นข่าวแวบๆว่าอยู่ในจุดเรียกว่าอะไรอะ overbought มั้งตั้งแต่นับตั้งแต่ .com อะไรตอนนั้นซึ่งก็เป็นจุดที่ว่าอันตรายเหมือนกันทีเนี้ยถ้ามันมี ซึ่งตลาดเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างอ่อนไหวนะโดยเฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐถ้ามันมีข่าวอะไรร้ายไม่ดีมาเมื่อไหร่อันนี้มีสิทธิ์กระชากราคาทองที่ sideway อยู่ตอนนี้อาจจะขยับโพะขึ้นไปเลยแล้วพอทองคำขยับเนี่ยอ้างอิงจากราคาที่ผ่านๆมาในหลายๆปีนะเดี๋ยวผมมีกราฟอันนี้อาจจะเป็นราคาทองไทยนะแต่พฤติกรรมคล้ายๆกันคือขึ้นมาแล้วเนี่ย เขาจะ sideway เป็นสามเหลี่ยมหรือลิ่มอย่างเงี้ยในทางเทคนิคนะไปเรื่อยๆพอถึงจุดนึงขยับก็จะ up ขึ้นไปอีกแล้วก็เนี่ยขึ้นมาเรื่อยๆถึงจุดนึงแล้วเขาจะเนี่ยพักฐานเป็นสามเหลี่ยมอย่างนี้อีกเรื่อยๆเลยคือแทบไม่มีจังหวะที่จะเป็นแนวโน้มขาลงมาเลยนะครับคือมีแต่ขึ้นแล้วก็พักช่วงนี้อยู่ในช่วงพักอยู่ แล้วถ้าจะลงเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์ที่อะไรมาทำให้ลงได้บ้างก็ต้องย้อนกลับไปแบบใส่ invert อะกับทุกปัจจัยก่อนหน้านี้เลยนะครับก็คือทำแบบ ยกเลิกทุกภาษี อยู่ดีๆเฟด ขึ้นดอกเบี้ยหรือเงินเฟ้ออยู่ดีๆลดลงซึ่ง อ้างอิงจากเอาเฉพาะภาษีของคุณทรัมป์ก็ได้มันแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่เงินเฟ้อมันจะลดลงนะครับดังนั้นทองคำเนี่ยอย่างที่คุณพูนพูดไว้อย่างน้อยๆที่สุดมันก็ต้อง sideway ขยับอยู่แถวนี้เพียงแต่มันจะอึดอัดนิดนึง พอดีอันนี้เป็นกราฟทองคำแท่ง965บ้านเรามันก็เลยดูแคบหน่อยแต่ถ้าเป็น spot มันจะกรอบมันจะกว้างกว่านี้แต่มันก็เคลื่อนไหวในลักษณะสามเหลี่ยมแบบนี้แหละมันจะอึดอัดนิดนึงนะครับแล้วทีเนี้ยรอแค่ประเด็นอะไรสักอย่างที่ทำให้ตลาดหุ้นเขากลัว เงินมันจะไหลมาที่ทองแล้วพอขึ้นไปแล้วเนี่ยผมว่ามันจะเนี่ยไปทำสามเหลี่ยมอีกทีข้างบนนะครับแบบตัดต่อเอาไปปักตรงปลายนี้ได้เลยนะแนวก้อนเนี้ยไปปักนี้ได้เลยนะเพียงแต่มันจะขึ้นไปถึงเท่าไหร่อันนี้เราตอบไม่ได้นะครับแต่ถ้าเป้าตามที่แบงก์ใหญ่ๆให้มาหรือในทางเทคนิคเราวัดไปมันอยู่ประมาณ แถวๆ600นะครับ
ค่ะ ทีนี้คือฝั่งที่กลัวทองลงนะคะ สาย bearish ทองเนี่ยเขาก็จะกลัวสิ่งที่เป็นแรงกดดันจากทั้งเรื่องของสงครามจะจบนะคะ สินทรัพย์ที่เป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอาจจะไม่ค่อย perform กลัวเรื่องของเงินเฟ้อจะสกัดไม่ให้เฟดนั้นลงดอกเบี้ยนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ตลาดหุ้นขึ้นไปด้วยนะคะ ในช่วงที่ risk on มากๆนะคะ ทองก็จะไม่ perform แล้วก็อาจจะเจอแรงขายเยอะ เพราะว่าคือที่ผ่านมาขึ้นไปเยอะนะคะ ฝั่งของ downside เนี่ยมันมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนคะ คุณแชมป์คะ การปรับฐานของทองแรงๆ หลักร้อยเหรียญ 200 เหรียญ หรือมากกว่านั้นมันเกิดขึ้นได้ไหม
เกิดได้แต่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนั่นคือโอกาสในการซื้อนะครับ <laughs> จริงๆมีลูกค้าบางคนก็ได้ช่วงนี้มาอย่างที่บอกไปเรามีผู้ซื้อรายใหญ่รอช้อนอยู่นั่นคือธนาคารกลางนะครับหลายๆคนก็ตอนนี้มันอยู่กลางกรอบพอดีถ้าให้ผมแนะนำนะ
ค่ะ
นักลงทุนผมขอแบ่งเป็น2กลุ่มคือกลุ่มที่ซื้อเก็บกับเก็งกำไรซื้อเก็บเนี่ยผมขอแบ่งซอยย่อยคุณ1กลุ่ม1คุณ DCA ไปเลยอีกกลุ่มที่ 1.2 คุณอาจจะ ทำ asset allocation ก็ได้สมมุติว่าคุณอาจจะ อย่างอื่นน่ะเท่าไหร่ไม่รู้แหละคุณใส่ทองไปฟิกไว้สัก 50% อย่างเงี้ยคุณก็ฟิกไปเรื่อยๆนะครับเพียงแต่คุณอาจจะ ลดสัดส่วนทองลงมาหน่อยอาจจะไปเล่นกับหุ้นนิดนึงเพราะตอนนี้หุ้นมันร้อนแรงนะครับส่วนกลุ่มที่เก็งกำไรเนี่ย อ้างอิงจากชาร์ตเมื่อกี้ก็ได้ตอนนี้มันแกว่งมาอยู่กลางกรอบพอดีคุณตั้งใจจะซื้อเท่าไหร่คุณเข้าไปเลยครึ่งหนึ่ง ไปรอปล่อยโซนข้างบนแล้วอาจจะแบบติดปลายนวมอีกนิดหน่อยไป ไล่ตามหายขึ้นไปส่วนเงินที่เหลืออีกครึ่งล่างคุณเอาไว้ทยอยซื้อเวลามันลงมาใกล้ๆกรอบล่างนะครับซึ่งกรอบมันจากสปอตเนี่ยมันก็จะมีแถวๆ300ถึง200เหรียญเนี่ยเป็นจุดที่อาจจะเก็บก็ได้เงินที่เหลืออีกครึ่งนะคุณมารอเก็บเนี่ยโซน 3,200 กับ 3,200 นะครับส่วนเงินที่เข้าไปแล้วครึ่งเนี่ยคุณไปปล่อยแถวๆไฮได้เลยนะครับใกล้ๆ จริงๆ 3,400 ก็ออกได้ไม้หนึ่งแล้วนะอีกไม้หนึ่งคุณไปรอปล่อยแถวๆ450ถึง500ก็ได้นะครับเพราะการที่ตลาดไซด์เวย์เนี่ยมันก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งเหมือนกันที่เราจะสร้างกระแสเงินสดจากการเหวี่ยงขึ้นลงขึ้นลงของราคาได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นมันก็จะเหมาะกับนักลงทุนบางกลุ่มที่เขาแบบต้องการกระแสเงินสดนะครับแล้วค่อยเอาเงินไปลงทุนใหญ่ๆในอะไรอย่างอื่นนะครับหรือทองนี่แหละเพียงแต่รอรอบดีๆสักทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ โอเคแสดงว่าอาจจะมีจังหวะถอยแรงๆให้ซื้อเหรอคะคุณแชมป์คะ แล้วมันควรจะเป็นช่วงไหน
ก็อาจจะมีนะครับก็ อาจจะเป็นช่วงที่ รัสเซียอาจจะดีลกับยูเครนสำเร็จอะไรประมาณนั้นนะครับหรือแบบมีข่าวดีกับทางหุ้นมากๆเงินมันก็อาจจะไหลออกจากทองคำไปนะครับแต่ลงมาอย่างที่บอกมีผู้เล่นรายใหญ่รอเก็บอยู่นะครับ
Follow the money.